นายเอกพล จำปาหอม ปวช สาม สาขาดิจิตอลกราฟิก
ต้องรีบไปอาบน้ำแต่งตัวแล้ว
พวกเรารอนานแล้วทำไมมาช้าจัง
นายกวิน จันทร์สินเจริญ ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิกส์
ช่างเถอะ มาถึงก็ดีแล้ว ไปหาอะไรกินก่อน
นายธนพัฒน์ เทียมพงศ์ ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิก
เราเจอซอยหนึ่งที่น่าสนใจ มาลองไปสำรวจกันไหม
ได้สิ
ศิลปะสตรีทอาร์ตในชุมชนตลาดน้อย เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมจีน กับศิลปะร่วมสมัย ผ่านภาพวาดบนกำแพง และพื้นที่สาธารณะ
ซอยนี้ยิ่งเดินยิ่งไกลเลยว่ะ
นั่นดิ งั้นเรากลับบ้านไหม นั่นทางออก รีบไปเร็ว
ยินดีต้อนรับสู่มิติสตรีท ทุกท่านต้องเอาชีวิตรอด และกำจัดศัตรูของท่านให้สำเร็จถึงจะออกไปได้ อาวุธของท่านสามารถสร้างสรรค์ขึ้นได้เองด้วยอุปกรณ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ
ด่านที่ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ตลาดน้อย
ขอให้โชคดี
พิพิธภัณฑ์ชุมชนตลาดน้อย ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนปทุมคงคา ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมและจัดแสดงเรื่องราวของชุมชน
วัดอุภัยราชบำรุง หรือวัดซุงฮงเสี่ยงตึง วัดเก่าแก่ย่านตลาดน้อย สร้างโดยข้าบดีชาวจีน โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมไทยจีน โบสถ์กะละหว่า หรือวัดแม่พระลูกประคำ เป็นโบสถ์คาทอลิกเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านตลาดน้อย
ที่นี่ที่ไหน
แล้วไอ้นี่มันใช้ยังไงล่ะเนี่ย
ไอ้มังกรตัวนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ทีนี้อยู่นิ่ง ๆ ให้ยิงดี ๆซะเถอะนะ
เอาเฮ้ย นี่ดาบไม่ใช่ดาบวะ นี่เรากำลังจะตายเหรอ รู้สึกยังไม่อยากตายเลย
ไอ้เจ้านี่ไม่เห็นเหมือนคนเมื่อกี้เลย หายไปไหนแล้ว อะไรกัน
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่พวกผมเจอมาครับ
ปล่อยไปแบบนี้จะดีเหรอครับท่าน
ช่างเถอะ สุดท้ายยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่ดี